อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุกพักเที่ยงนะ วันนี้มีภารกิจนะคะ กับเอาน้องๆมาเข้าร่วมกิจกรรมของ Miss Chinese International Thailand ที่โรงแรม Best Western อยู่ที่แจ้งวัฒนะ ตอนนี้เรากินข้าวไปเสร็จแล้วนะ แล้วก็ตุกเอาขนมมาทาน อาหารที่นี่อร่อยมากนะ ตุกถ่ายคลิปไปจะมีเป็นเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะ ราคาไม่แรงด้วยมาทานกันได้นะคะที่ Best Western มีทั้งอาหารไทย แล้วก็เมนูนานาชาตินะ แล้วก็ตอนนี้อิ่มอาหารไปแล้ว ก็เลยเอาขนมเค้กมาทาน นี่นี่มีเค้กหลายตัวอันนี้จะเป็นเค้กส้มน่าทานมากเลยอ่ะ อืมอืมอร่อย เค้กส้มอร่อยหอม แล้วมีรสชาติเปรี้ยวสดชื่นเลย อันนี้จะเป็นชาเขียว อืมอืมอร่อยนะ อันนี้ น่าจะเป็นมันหรือเปล่า หรือเผือกเผือก อร่อยเลย อืม อร่อยมากค่ะ นี่ได้ชิมเค้กหลายแบบเลยเขาเอามาอยู่ในไลน์ของบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครที่เป็นคอ เบเกอรี่มาได้เลยนะ อร่อยมาก นี่เค้กช็อกโกแลต อืม อันนี้จะเป็นเค้กแอปเปิ้ล อืม อืม อร่อย อืม เค้กแอปเปิ้ลอร่อยนะ จะมีแยมอ่ะ แยมแอปเปิ้ลแน่เลยเนี่ยเนี่ยเห็นเป็นแยมไหม อืม แล้วก็มี crumble ที่เป็น คุกกี้บดใช่ไหมเนี่ยเนี่ย crumble แล้วก็จะต่อโดยการต่อเลยเป็น อันนี้น่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลต อ่ะต่อเลยนะ เป็นเค้กช็อกโกแลต อืม ต่อด้วยเค้กช็อกโกแลตนะ เป็นอีกแบบหนึ่ง อืม อร่อยมาก เขาจะมีเอเม็กกลมๆอ่ะ เห็นไหม เนี่ย เป็นช็อกโกแลตกลมๆอ่ะ ที่โรยอยู่ข้างบนอ่ะ มีความกรุบๆอร่อย อืม อร่อยมาก แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลต นี้ด้วย อืม นี่ดู อืม อร่อย เหลือตัวหนึ่งที่เอามา อันนี้เป็นเค้กมันม่วง อ่า มาชิม อืม อร่อยมากเลยเค้กของที่นี่ นี่เค้กมันม่วง อืม อืม อันนี้ดูดูมี มีความเป็นเพื่อสุขภาพดีนะ เค้กมันม่วง ไม่หวานเท่าไหร่นะ แต่ก็อร่อย อืม มันจะเป็นแนวเหมือนแนวสุขภาพจริงๆด้วยเนี่ยเค้กมันม่วง ของตู้จะสายหวาน ตู้จะชอบแนวแนวของหวานหวานหน่อยนะนี่นี่ สายหวาน อันนี้น่าจะเป็นเค้กเผือก แล้วเขาจะมีสีออก ส้มๆข้างบนเห็นปะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะ แต่อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ใครอยากจะมาทานที่ Best Western มาเลยนะ เขาเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่นานาชาติอ่ะ มีพาสต้า ซีฟู้ดทุกชิมไปแล้วพาสต้าซีฟู้ดแล้วก็ไก่เทริยากิ วันนี้ที่มาทาน แล้วก็ ผักโขมอบชีสนี่ที่ทานอิ่มไปแล้ว แต่ว่าพอดีไม่ได้รีวิวนะ ลืม ลืม เลยมารีวิวก็คือเป็นเค้ก อืม อร่อยมาก อืม มาทานกันนะคะ Best Western อยู่แจ้งวัฒนะเองใกล้ๆอยู่ เลยเซ็นทรัลแจ้งมานิดเดียว เลยมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งเลยมาแล้วก็ชิดซ้ายไว้เลย อร่อยมากบุฟเฟ่ต์มาทานกันเยอะๆค่ะ